สวัสดี Valorant ชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมได้เชิญน้องเอิร์ธอาภาชัยเข้ามาร่วมสนุกเป็นตัวเอกกันในวันนี้นะครับผมน้องเอิร์ธเคยออกคลิปผมน่าจะ 2-3 คลิปแล้วนะฮะถ้าใครตามๆอยู่ก็น่าจะจำกันได้นะครับเห็นว่าน้องเอิร์ธเขา stream บน Twitch ด้วยนะครับใครอยากตามไปดูน้องนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผมเหมือนเดิมครับใครอยากร่วมสนุกนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมน้องเอิร์ธจะต้องมาเจอกับผู้เล่น rank Gold 5 คนซึ่งมีเลือดกันแค่คนละ10 HP เท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็เม็ดเดียวร่วงนะครับผมและนี่ก็คือข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันนะฮะใครอยากดูแบบละเอียดก็สามารถกด pause และนั่งอ่านได้นะครับผมแต่ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
ผมดักนะผมดัก
เดี๋ยวขอไปเต้นก่อนแป๊บนึง
รีบรีบไปเซตก่อน
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
ไม่เกิน
น่าจะเอาโยรุมิกสักตัวหนึ่งอะ แปดเราเอาแปดอย่างเดียว
เอาเซตทันทีทำได้
มาลงมาลงมาลง
เอาหัวเปลี่ยน
เดี๋ยว
ได้เลย
เปลี่ยนตาได้เลย
กำลังไปกำลังไป เสร็จแล้ว
ลั่น
บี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 
บีบีมาเร็ว
เออว่ะ
หายละชิบหายละเกินเวลาแน่เลย
เดินหาเพื่อนเดินหาเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ ผมต้องทำไงอ่ะ
เรียบร้อย
บึ้มบัม
พวกกูควรพูดหากันเองว่าพวกกูต้องทำยังไงเนี่ยให้ชนะเนี่ย ดัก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 
เฮ้ยสี่สี่สี่
ไปไปไป
เอ้ยมาลงลงเร็วเร็วเร็วเข้าห้องกันห้อง
เอาเข้าไป
เออกระสุนเขาหมดเยอะแล้วถ้าเขาไม่จงใจยิงกระสุนเขาหมดแน่นอน อ้าว
ไป
อุ้ย
อ้าว
ดีฟอลดีฟอลดีฟอล
อุ้ย
อ้าวได้ผม
One enemy remaining.
เอ้ยเอ้ย
โดนทั้งสิบเสือเยื่อ
เล่นหายเหรอ
อย่างนี้ตลอดเลยอย่าซื้อเกาะอย่าซื้อเกาะ
ลืมลืมลืมเฮ้ยรวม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 
มา
อย่าซื้อเกาะอย่าซื้อเกาะอย่าซื้อเกาะ ตั้งแต่กูระเบิดระเบิดกูยังไม่ทันหมดนี่ ไปครับทุกคน
เลือด
โอ้ยวันเตะเลย
วิ่งวุ่นเลยครับงานนี้
ระเบิดยังไม่ทันเลยนี่เลยอ่ะเขาเดินแล้วอ่ะ
เฮ้ยท่อมเลยเหรอ
เขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาเข้าเลยเลย
เฮ้ยอยู่ดีฟอลดีฟอล กระโดนกระโดนกระโดน
เจ็บไว้ ได้ปืนครับได้ปืนฟรีได้ปืนฟรีเลยเลย อ่า จริงด้วยเขาตั้งแต่เราระเบิดอะแล้วระเบิดยังไม่ทันระเบิดเขาเดินแล้ว
คือแบบวิ่งเข้าคำเลย
โอ้ มีคนตาย
ตายทีร้องไห้
ที่หาต่ำเลยนะดีป่ะ ดี
มีเหรอ
มีปะไม่ก็เนี่ยพี่ โดน57 57
back site
ไม่ได้ฮิวเขาไม่ได้ฮิว57ไม่ได้ฮิว
back site back site back site กันได้นะครับ อุ้ยไปกระโดดกระโดดกระโดด
เอาลูกตาไปล้างสไลด์ทีสวย
ล้อมอย่างนี้มันต้องล้อม
เอาลูกตาผมไปล้างสไลด์ดีเนี่ยผมเห็นหมากระโดดยังไม่โดนชิกิมูมิ
เอาจริงๆเลยตอนนี้คือแบบเล่นแต่ skill อย่างเดียวยิงไม่ได้ยิงเลย
เรายิงเขาไม่ได้
skill พวกเราไม่โคตรวุ่นวายอ่ะ ถ้ามีคนตายในระเบิดเนี่ยจะฮาเลยล่ะ คอนเทนต์เลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้กล้องเซ็ตอุบาทมาก
บี
ตลาดไม่มีครับ
เบียว
ไม่มี
น่าจะโหปะน่าจะรอโห
จะโห
แฟดเช็คมิดนะ ไม่มี
น่าจะเช็คเข้าไปเล็กกว่านี้
นกเช็คไม่ได้
ผมว่ากระดาษแน่เลย
เฮ้ยนายไงกระลาด
กระดาษวินโดว์
กระดาษ
เอ้าตายโห
เอาไม่ได้ยิง
กระโดดมา
ล่วง
กระโดดมาหาปืน
เดี๋ยวผมมีเลโก้เมื่อไหร่
ดินมาลูด
ตกใจ
แต่เขามีเงินอยู่3,300
อ๋อจนลงเรื่อย
ๆเขาจัดมาเขาก็ชนะเราจริงๆเลย
โอ้โหอย่าว่าแต่กันเลยคลาสสิกก็ตายพี่
คลาสสิกก็ตาย
เฮ้ยซื้อเกาะ
เอ้า
โทษ
เอ้า
นี่
เฉยเลส
นี่เลยเลสมานี่
กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดกระโดดตกที่สูงเลย
กระโดด
เฮ้ยผมต้องกระโดดตึกก่อน
คลาสสิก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 ขวา
ผมต้องกระโดดตึกก่อนอ่ะ 24ละ20ละ20ละเธอคือที่กูเหลือ10แน่เลย
ซีทีอยู่ด้วย
คือผมต้องกระโดดตึกก่อนอ่ะปาก่อนก็ได้ กระโดดตึกก่อน
คอนนะคอนนะ
ไม่ให้ตายนะเหลือ2
ตาย
โอ้โห
พี่ดูเรื่องคนตายดิ
โอ้โห ปืนปืนปืน
เขาเปิดแล้วตีใส่นี่เหมือนเขาบูลลี่อ่ะถ้าเขาเปิดใส่อ่ะ
สอง
วัดแบบเขาอะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่น่าหวันละ
บูทเข้าไปเสี่ยงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
แต่เราเจ็บกว่า
บายเขาไม่มีนะ
บาสแตกไปโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
บูท
พูดแซ่บ
ก็คือประเด็นผมไม่เคยเล่นบีทได้ไง
ไอ้ตัวมันเล่นง่าย
นั่นแหละ
แต่มันต้องเล่นทามเล่นกับเพื่อน
เลย มาอย่างไวเลย
ฟังแล้ว เอาหมากัดมัน อุ้ย
โอ้
เอาไปลงยิวทีนี้เขาคิดว่านิโกหรือบอล
เฮ้ย เขาอยากจะเล่นหวยก่อนอยากยิงหวยก่อน
โอ้โห บอกแล้ว เรายิงสู้เขาไม่ได้หรอกจริงๆอะ เรายิงเรือเท่านี้ด้วย
สัญชาตญาณ Radiant ไง
มันชินมือไปนะมันกดเกาะก่อน
ชินมือ
ปกติกดเกาะ
เนี่ยรอบนี้เขามี ulti นะ
เขาไม่ ulti หรอก
เขามีนานแล้ว ulti อ่ะ หน้าตีผมไม่ใช้อ่ะ
เจ คิว เฮ้ยทุกคนน่าจะได้เท่ากันนะ น่าจะ10หมดปะไม่หมดเนี่ย
หมด
เอ
เอ้า
สาวฟ้า
พีซีไปแล้ว
เอ
เฮ้ย
มิดเหรอ เอลิง
อุ้ยไปยืนรอตรงนี้เลย
ไม่มี
เขารอเขาไม่ได้แผนหรอกเขาไม่ได้แผน
แผนหรอกเขาไม่แผนเขายิง
แผนหลอกแผนหลอกตลอด
หลอก หลอกแดงก่ำเลยอ่ะ
อยู่ซ้าย เนี่ย
ไประเบิดไประเบิดไประเบิดระเบิดแต่
ล้อมล้อมล้อมสวย
สวย
สวย ล้อมทุกด้าน
060
เล่นมาติเล่นมาติ มาดิฟิวมาเล็บ
อ๋อเลดอ่ะ
060ตัวปีมาก
เต็
หมายถึงหนังผมศีรษะตึงเลย
แอนเฮ้ย
เอา
เอาความเลยเหรอ
เดี๋ยว
ไวเลย
บี
ข้างหน้า
ก็ไวเกินไปอ้าว เขารอนอกแน่เลยมันมีสโมกไหม
น่าจะข้างนอก
มี อ่ะเอาเลย
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยดูมาไป
หัวใจตาย
อ้าวจบแล้ว
เฮ้ย
อะไรนะ
หัวใจตาย หัวใจตายยิงทะลุหัวใจตาย
หัว
โอ้โห
คือมันไม่ได้ยิงไง
ไม่ได้ยิงอ่ะยัด skill แล้วก็ตายโดนโอดิน wallbang ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหเลือด10ทุกคนเลยว่ะ
เฮ้ยตีมันยิงบอล
เนี่ยซี
เดี๋ยวพอเรารู้กันหมดเราก็จะเดินกันเลยไง
มา ไกลไกล เฮ้ยโอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้กูชอบอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
ตีแบบ
ไม่ต้องเล่น
เบี้ยวอ่ะ ครบยัง
เนี่ยเมติก็เลยตายอ่ะ
ไปอย่างนั้นนะ
12ไม่เป็นไรหรอก
เราการลาด
กระลาดกระลาดกระลาด
อยู่ปะยังอยู่ปะ
ไม่รู้ย้ายเร็วมาก
ไม่อยู่เลย
เอาเลย
เอาแล้ว
หน้ากระหลัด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 
โอ้ยโอ้โห
ไม่น่าใช่หน้ากันละ
ใช่ใช่ใช่
หันสะบัดเอาไปเกิน
เฮ้ยบีละบีบีบี
ตีแล้วแหละ
ยิงมันจะได้เลยไม่ได้
ซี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 
ไม่แผ่นน่าจะ
อุ้ยไหนนะ
โอ้โหให้นัดเดียว
ชิบหายแล้วก็
เฮียแต่เขา move เร็วไม่ move เร็วกว่าเจสอีกนะ
ที่เดิมอะตรงนั้นอะ
แบ็คไซด์
เขาอยู่นอกอยู่ข้างในแล้วมั้ง
เขาอยู่ข้างใน
อืม
ไอ้
จริงนะเขา move เร็วกว่าเจสอีกอะคือ move ไป move มา
มาเร็วมาก
เขาเข้าเร็วมากเลยอะต้องเบรก
เร็วมากเกม sense เขาดีจัดเลย
ระเบิดยังไม่ทันระเบิดดิเข้า
แล้วระเบิดเข้าไซจะแผ่นแล้วอะ
ระเบิดสี่ลูกออกเขาเข้าไซแล้วอะ
อุ้ยโอ้โหนี่มาไวมากอะไม่ทันตั้งตัวอุตส่าห์เลงรอแล้วเนี่ย
อยู่มิด
โอ้กาลาด
เสียงเขาเหมือนจะเดินเข้าเอนะเขาเข้าเอเขาเข้าเอ
They found my wire.
แทบอย่างไวแผนหลอกแผนหลอก
หลอก
เอาไม่หลอก
อะไร
ระเบิดใหญ่ยังไม่กระจายอยู่หน้าซ้ายละ
เฮ้ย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 
ตายนะเลือด10นะอย่าลืมนะเลือด10นะ
ไอ้บีคุณเอาวะกันนะไอ้กูวะ
เอาอันติเอาอันติ
เอาอันติเอาเลยอันติ
สกายอันติเลย
อันติไม่ได้ใช้นะเนี่ย
เออมาติเริ่มเลย
เอาจริงเริ่มเกมตั้งแต่เริ่มเลยเอออันติตั้งแต่เริ่ม
ระเบิดเสร็จอันติเลย
เอาเหมือนเอาผมมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาใช้ skill เล่นๆแล้วก็จบ
มาซ้อม skill
มาซ้อมเล่น skill เงี้ย
เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เฮ้ยผมว่าระเบิดใกล้ๆป้อมคิวจอยด้วย
เออ
ไซเฟอร์ตัวตึงพลัง8
วิ่งตามติเลยวิ่งตามติเลย
อันติไปเลย
มาติ
อ้าวรู้เรื่อง
ตลาดนะ
บี
เข้าฝั่งนู้นบ้าง
กระโดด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 
ไม่มีใครเข้าเลยเหรอ
แป๊ดเอายัดให้หมด
โอ้ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิงแล้ว
มีอะไรยัดให้หมด
ทำไมวะเนี่ย
อ้าวเจ้ากู
เอาเราบุกละเราต้องส่งไปดูอะ
เข้าเอดีกว่า
ทะลุให้ทะลุให้ทะลุอย่าให้อยู่ยัง
เดี๋ยวเขาได้เสียงเขารู้อ่ะ
ระเบิดหลอกอ่ะ
ไม่ระเบิด
อ๋อระเบิด
ซีทีเนี่ย
เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงมั้ง
แบบปล่อยแล้วระเบิดหลอกใช่ไหม
เออระเบิด A แล้วก็ไป C เงี้ย ออมโลกแล้วก็กลับไป A
เอาโลก
เฮ้ยติดอะไรนะ
ได้อยู่
เอ้าไม่โดนระเบิด
เข้าเอเดียว
เอ้า
เอ้า
ไม่ต้องเล่น
ไม่โดนระเบิด
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ตายแหละ
ไม่ตายแล้ว
ต้องเล่นผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นทิ้งปืนแล้ว เฮ้ยผมไม่โดน damage ได้ไงอ่ะ
เออมันบั๊กระเบิดโอ้ย
เอาไม่ได้ชนะทำไมเหรอ
เลสเลสมาลดแต่เลสไม่ออกมา
ขนาดเอ้ยผมไม่ได้เอ้ยผมไม่ออกมันชนะว่ะ
Radiant ดัน Radiant ดัน Radiant ดันมา
เอาดันอ่ะเราได้เปรียบ
ปัญหาเขาดันมาเด้ระวังระวังเขาจะดันมา
ว้าไม่มี
ตาย
เอ้า
ไว้ยิบหายเลยแล้วเนี่ย
อะไรกันมาอย่างไว
โค้ดไลท์โค้ด
ดาว
โค้ด ยิ้มแฉ่งเลยแก้มปิดเลยอ่ะ
ไม่ยิงเราเข้าหัว เอาบีนะ
เขาไม่เข้าหัวแล้วก็ตาย
โดนบุลลี่
โดน
ระวังระวังเขาดันมาแน่
ไม่ดัน ดันแถบไวไปแล้ว
แฟนนะครับ แฟนนะครับ อย่าเอาตาผมดิ ตากระบอดละ
ไปไหนดี
แล้วเข้าเอเดี๋ยว ปล่อยเขาหลอกตีวะ
ถ้ามาเชลยิงไม่เข้าหัวก็ดูเหมือนไม่มีความหมายอ่ะ อุ้ย
เข้าเลยใช่เลยใช่เลย
สเปกเตอร์ไล่ลูซีแต่เราแพ้เอ
อุ้ยโดนเหมือน
แผนที่ยอดเยี่ยม
ถอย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 อยู่ไม่ได้แล้ว เราหา
ไม่วางลามบอดไว้ไหมวางลามบอดดักไว้วางลามบอดดักไว้
เข้าทีเข้าทีเข้าที
เอาเลยที
เออได้ยินเสียงหลุด
ชิบหายแล้ว
ยูจอยยูจอยตายเรียบร้อย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ตายยูจอยตายด้วย
ไอ้เหี้ย
โคตรสุด
ไม่น่าตายก่อนเลยอ่ะ
เอาจริงนะไปด้วยกันเลยจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
จับมือไว้เลยไปด้วยกันเดี๋ยวยังไงเขาก็แบบ
เขาต้องเอ็ดทุกรอบอ่ะ
ไม่อย่างนั้นเขาอุ้ยเขามาทุกมุมเขายิงได้หมดเลยนะ
นี่
แต่เฮ้ยเก็บแท็บมาดิแท็บตัวมันอ่ะ
ยืนไกลจะโดนเหรอโดน
โดนหมดโดนหมดเราเปิดมัน
บอส
บอดเราในบอร์ดเขามีติ
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนบอกตำแหน่งก่อน
ไม่รู้
เฮ้ย
อยู่บีอยู่
ตรงนั้นแหละ
มาแพนซีได้ปะแพนซีเดี๋ยวเปิดอ่ะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเราเอาโอดินมาก็ได้นะเว้ย
บอยมึงมีระเบิดบอย
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่อยู่ไหน
ดีเกิน
มันอยู่บี
เอา ไม่มาไปซีแล้วไง
ยัง
เกมเซนรู้ดีจัดมาก
เนี่ยเขามาเนี่ยใช่ดิ
แต่เขาวิ่งยังไงให้ไม่ได้ยินเสียงเลยวะถามจริงเหรอ
เฮ้ยวางมุมเปิดวางมุมเปิดวางมุมเปิดมุมเปิดมุมเปิด
cover ดิ
วางตรงนี้แหละ ประจำ หมาเช็คไหมเอาหมาเช็คเอาหมาเช็คเลย
เอาใช้ทุกอย่างใช้ทุกอย่างใช้ทุกอย่าง
เราต้องใช้ตัวอย่างให้คุ้มเพราะ skill คือสิ่งสำคัญที่สุดของเรา
ตอนเล่นยิงปืนไม่ได้ก็ยัง skill เอา
skill ละพาชนะได้
คืนนั่นแหละเรียบร้อยเลย
เขาคิวไป
หลังแฟง
แฟง
สวย
เอานั้นเดียวตัวก็ตายเขาเอาหัวแล้ว
ผมเจ็บไปแล้วนะฮะ
อุ้ยน้ำตกว่ะ
อุ้ยทำเรียนเกินไป
ของใหญ่
เหมือนเอาผมมาบูลลี่ในนี้อ่ะในคลิปอ่ะ
0-10แล้ว
0-10อ่ะไป
ได้แบบชิวๆไป
ไม่เป็นไรเรา skill อย่างเดียวพอเมื่อกี้ไม่ใช่ skill ก็ตายแล้วอะไรวะ
เดินเข้าซีอย่างพร้อมเพรียงถึงเขาจะโอดินเราก็ตาย
บิดมาเนี่ย
ไป
อันนี้ให้ด้วย
โอ้ย
อะไร
อ๋อไม่มีเหรอ
เฮ้ย เขาเข้ามา
ตาคือบอด
เขานี่
ไปหลัง
โอ้โห
ไปรีบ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 
จะไปดาวเร็ว
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้แฟด
กวนตีเขาแล้วหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โหเดินยิง
ดินบู
คนเด็กงั้นน่ะ
ดินบูท
คนเงี้ยเงี้ยน่ะ
เราไประเบิดซีทีเหมือนเดิมดีละ
เดินเด็กแว้น
คนเงี้ยน่ะ
บีดบีดบีดโหลบีด
บีดเอาบีดชิบหาย
ชิป
นั่งเล่นนั่งเล่นดูฐานไปดูฐานไปนั่งเล่นนั่งเล่น
อยู่ฐานไป
เดี๋ยวซีเอ็ดมีใครอะไรให้เพิ่มไหม คิวใจปนันนาโนสวอมได้ไหม
ตรงไหน
ตรงแถวๆผมเนี่ย
โอเคโอเค
เอโลมา
พอยัง
เหลือสอง
จะตาย
เหลือสอง
มาเอมาเอมาเอ
เอโล่งใช่ไหม
ทำไงทำไง
โล่งใช่ไหม คนเนี้ยเขาอะไรไม่ได้เลยนี่โล่ง
ไอโล่งว่ะเฮ้ย
ไปปะซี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 ไปเลยไปซีไปซี ด่วนเลย
เร็วเร็ว
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้บิมล่อไว้
ไป เขายังไม่
เฮ้ยสกาย
อื่นอ่ะ
เขาบอกว่าสกายห้ามใช้ไม่ใช่เหรอหรือใช้ได้
ใช้ได้แต่ห้ามฮิว
แต่ว่าทุกตัวใช้ได้ห้ามมี
ไม่เสกกับฟินิกซ์เขาแบน
แย่แย่แย่
ไอ้อยู่ผม เหมือนจะวิ่งไป spawn
แย่
ฟินิกซ์ใช้ได้เอามาแฟดอีกตัวหนึ่ง
เอาเขาตามบุญเลย
เอาโยรุมาอีกตัว
เออโยรู้ก็เล่นได้ด้วย
ทีครับ
อ้าวไม่ต้องถึงมือเรา
มีคนแฟง
แปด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 
เล่นแบบไม่พอเลยแล้วตอนเนี้ยคือแบบคิวจัดเพื่อนทำให้หมด
มาระเบิดระเบิดระเบิดพร้อมทุกคน
ลงทุกคนวะ
โอเค
เขาดันนะ
มือไว้แล้วก็รีบ
ไปแผ่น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 
เฮียเขาวิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ
วิ่งเขาวิ่งเลยเขาไม่กลัวเราเลย
นึกว่านักวิ่งมาราธอนเลยสัตว์ ดี
เปิดเลย
วิ่ง
เขาไม่หิวด้วยประเด็น
เราคิวก็ได้มั้ง
อันติไหมอันติอันติอันติ
เฮ้ยเชี่ยไม่โดน
คิดเอาดิยิงมัวสะบัดมายังตายอ่ะ
เรารู้ อุ้ยน่ากลัวชิบหายเลย โคตรน่ากลัว
ซุปเปอร์จัม
กลัว เรามี ulti confirm win
เออว่ะเรา ulti ให้หมดเลย
เออ
ulti ผมไม่ได้ใช้ดิ
เรา
ใช้ไม่ได้
หมดเลยมั้ยล่ะ
เราอย่าเพิ่งแชร์ ulti เราแชร์พร้อมกันแบบว่าเขาเพิ่มปั๊ม
เลย
บึ้มบัมจัมเบ้บลาบาเฮ่
เนี่ยเราแพ้สักตาหนึ่งปะ
สกายหาเลส ulti โดดไปผม ulti ตาม
บอยขอระเบิด
เฮ้ยเราแพ้สองละเอ้ยละสองตา
สองเรา
เราแพ้สองเราอ่ะเราก็ได้แล้ว
มาระเบิดมา
แน่
ระเบิดระเบิดระเบิดโหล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 
ระเบิดระเบิด
มีคนอยากตาบอดอ่ะ
เฮ้ยซีลอง
เอ้ยซีลองซีลอง
ไปทาง
มาไวจังวะ
อันเอ
ลันไง
เขาได้วิ่งกลับเขาได้วิ่งอ้อมละ
เขาเล่นปืนเด็กแว้นแล้ว
งั้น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 
บอยไปเล่นอาหารเลยวะ
Spike planted.
เอ้ยน่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปเล่นอะไรซีทีแล้วกัน
วิ่งเหี้ยอะไรวะน่ะ
อยู่ๆก็จะมาอย่างนี้อะไรของเขาวะ
ขึ้น heaven นะ
อุ้ยโดน
โคตรใจเย็นเลย
ชาตี
เราโฮไว้ไงเขาเข้า
โดนมาละกันโดนกันโดนกันโดนกันกันโดนกันโดน
ฮะ ฮะ
จริงดิ แพ้แพ้เนี่ยเฮ้ยเราแพ้เราตีให้หมดเลยเราตีทุกคนเลย
Don't rush me.
จริงดิ เนียนเป็นลูกเลย
มองไม่เห็นเลยนะ ทำไมจอมีครึ่งเดียวเหรอ
โอ้ยเห็น
หายตัว
โดนรังแกจะฟ้อง
หายตัว หายตัว
วิ่งไปยิงโจ้เลย
เกมแล้วคิวแค่ดึง
ครับจีดีครับจีดีครับหายตัว
เจ็ดน่าจะผิวกว่า เจ็ดน่าจะผิวกว่า
อาร์ติกกระโดดยิงบึ้มบั้มเลยอะไรเนี่ย
ถ้าเจ็ดแบบชุบชับชุบชับเลยนะ
น้องเขาบอกว่าถ้าสมมติเขาเล่น7นะน่าจะชุบชับมากกว่านี้นะครับผมก็เลยเสนอว่าเอ้ยงั้นเรามา rematch เล่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมและนี่ก็เป็นไฮไลท์สั้นๆนะครับผม
สวยสวย
เอาตีตีตีเอาตีตี เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ
อุ้ย
ไป20ไป20ไป20
One enemy remaining.
กติกติกติ
โอ้โห
แล้วเปิดไม่ทันเด่นเลยมาจากไหนเนี่ย
ตกแล้ว สวย
คอส
ผลลัพธ์ก็คือน้องเขาก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขำๆสนุกๆนะครับ
ความเหนือ
บอกเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยพี่บอลดูเขาแฟดดิ ดูเขาแฟดดิ โคตรบูลลี่อ่ะ
ถ้าเอาบีทมา confirm ฟินถ้ามีเตีย
ถ้าเขาแบบเอาจริงถ้าเขาไม่เอาแบบ ถ้าเขาแบบไม่กติกาเลือด10อ่ะ แฟดทั้งตัว
ถ้าคลิปวิดีโอนี้ได้สื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรืออาจจะก่อดราม่าได้นะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคิดว่าไงกันบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีนะครับและอยากเห็นคลิปต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้นะครับเพื่อจะสามารถติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันดีจริงๆนะแล้วอยากให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับก็สามารถกดไลค์นะครับเพื่อเป็นการดันคลิปของเราไปสู่สายตาคนนอกที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับส่วนใครที่อยากให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับสามารถก๊อปลิงก์คลิปนี้แล้วก็แชร์ไปเพื่อนของคุณดูได้เลยนะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับช่วยใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมโอเคครับท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม
Just in this dream forever. Just.